ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้ก็ พามาบางแสนครับพี่น้อง มาชลบุรี ก็มาหาดบางแสนครับ เรียบริมทะเล บรรยากาศก็สุดยอดครับสุดยอด แต่ว่าเราจะมาฝั่งใกล้จะสุดนะครับฝั่งนี้ครับ น้ำลงครับ น้ำลดครับน้ำลด บรรยากาศเนาะพี่น้องก็ไม่ค่อยมีคลิปครับ อุ้ย ยังไงนี่ ดูครับโอ้ เราก็นั่งฝั่งนู้นครับพาน้าพาน้องพาแม่มาครับก็เมื่อวานเราไป รับปริญญาพี่สาวครับวันนี้พี่สาวก็ไม่ได้มาด้วยครับก็ติดสอนนะ โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะล้านครับฝั่งนู้นครับ น่าจะใช่ครับฝั่งนู้นเกาะล้านครับ โอ้ อยากขี่ครับอยากขี่เดี๋ยว จะลองถามพี่เขาดูว่า อันนี้ครับน้ำลึกก็เท่านั้นครับ ไม่ลึกมากครับ นะครับอยู่ว่า กี่บาทครับชั่วโมงกี่บาท เดี๋ยวเราจะไปดู เมนูอาหารนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะสั่งอะไรทานนะ ก็ มาพักครับ ก็ถือโอกาสมาพักด้วยเลย แล้วไปดูเมนูครับ ครับ แม่นา น้อง มีอะไรกินครับดู
ของยายสักจานเนาะจานใหญ่มัน240ยายลดเหลือ200จาก3ไม้ แล้วจานเล็กก็ได้2ไม้จ้ะ
เอาจานเล็ก
จานเล็กเนาะค่ะ ส้มตำอะไรดีคะ
ตำยังบอกเลือกเอาเลย
ตำ แม่น่ะ นั่นอีกแล้ว
นี่ยายเน้นไอ้นี่ปูปลาร้าอร่อย
ปูปลาร้า
เขาชอบ ไม่ใช่แล้วมันจิตแม่ค้าเขาชอบจิตปลาร้า
เนี่ยดูเมนู
เอาอย่างนี้ ตำยังดี ตำปลา ปลา เอายัง
จะกินตับยังเอาโหลดนี่
ผมให้อยู่
อีหยังนี่ตำโคราชบ่
อะไรก็
เออ
เอาตำโคราชก็ได้ครับ
ตำโคราชจานหรือถาดดี
จานครับ
อาจจะจานหนึ่งครับ
จานหนึ่งก็ได้ก่อน
แล้วก็ตำป่าจานหนึ่ง
โคราชจานป่าจานนะ
ครับนี่ก็
เครื่องดื่มอะไรคะลูก
ยายครับ
มีน้ำอะไรบ้างครับ
โค้กเป๊ปซี่น้ำเปล่า
เอาเป๊ปซี่หนึ่งน้ำเปล่า
แล้วก็สั่งอาหารเสร็จเมื่อกี้ครับ เราไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูครับ ก็ชมบรรยากาศครับบรรยากาศก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะฝั่งนู้นก็เป็นโซนโรงแรมครับ หาดวอนนภาฝั่งนู้นครับ จะเป็นใกล้ๆแหลมฉบังครับ ฝั่งนู้นนะถ้าจะไม่ผิดครับ ก็มันจะยาวไปนู่นหาดวอนนภาเขตบางแสนเหมือนกันครับ แต่ว่าบางแสนจะถึงต้นโซนต้นมะพร้าวครับโซนต้นมะพร้าวโซนเครื่องเล่นเยอะๆฝั่งมากส่วนมากคนจะไปฝั่งนู้นครับวงเวียนเพราะว่าเราลงมาผิดที่ครับ เราตรงมาเลยนะ ก็มาถ่ายดูครับนี่ดูนงดูน้ำไปครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูครับเป็นบรรยากาศก็มีเด็กน้อยเล่นน้ำครับมะพร้าววิวก็สวยครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ เห็นไหมพี่น้องฝั่งนู้นเกาะตรงนู้นครับ จะเป็นเกาะล้านครับ เกาะล้านน่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่น้องก็ถ้าจะไปเกาะนู้นก็ต้องไปข้ามฝั่งพัทยาครับท่าเรือแหลมบาลีไฮหรือเปล่านะแถวนู้นครับ แถวนู้นก็นานแล้วครับ ผมก็ไปแถวหาดจอมเทียนครับ แถวนู้นก็นานแล้วอย่างนี้ก็มาแถวนี้บ้างครับ ก็ทะเลเหมือนกันทะเลเหมือนกันครับก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนาะก็ดูไปครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปครับก็มี10 ล้อครับมารอขนอะไรไม่รู้ครับ เราก็อยากเห็นที่เขาเจ็ตสกีลงครับ แต่ว่าดูพัทยาครับ จะเยอะครับจะเยอะพัทยาแถวพัทยาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีทุนหรือมีอะไรเดี๋ยวจะข้ามเกาะไปนู่นครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ